สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้ขอแนะนำค่ายบั้งไฟ ค่ายบุญผลา3เฒ่านะครับผม บวกหลานปู่ตา FC นะครับผม มาให้พี่ให้น้องได้ชื่นชมกันนะครับ หรือผู้ใดมีงานจ้างก็ติดต่อได้เลยนะครับ พร้อมเบอร์โทรให้พร้อมนะครับผม เพิ่นโพสต์เมื่อ 19 ชั่วโมงที่แล้วนี่นะครับ ลุงหลอดก็เป็น FC เพิ่นอยู่นะครับผม เป็นบั้งไฟที่เก่งมากๆครับ ปิดหน้าสู้ครับ ส่วนมากคนสิบ่ค่อยฮู้จักนะครับ สิฮู้จักก็ตอนลุงหลอดโปรโมทนี่แหละครับผม สนใจบั้งไฟทีมงานบุญผลา3เฒ่านะครับผม ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับผม 082-320-6553 นะครับผม ที่นี่อย่างเดียวนะพี่น้อง มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับทีมงานบุญผลา3เฒ่า รับรองหวานเจี๊ยบ นี่เป็นหมัดเด็ดของลุงหลอดนะครับผม ออกอาวุธยามใดได้การยามนั้นนะครับ บุญผลา3เฒ่าครับ ลุงหลอดก็อยากให้เพิ่นมีการมีงานหลายๆนะครับผม ให้ FC ได้ชื่นมื่นชื่นใจจังซี่ตลอดครับ ผลงานนี่ดีมากๆนะครับผม ตอนนี้เพิ่นอัดบั้งไฟไปหลายแล้วนะครับผม เป็นบั้งไฟของเพิ่นเองนะครับ เอามารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม ผู้ใดมีงานจ้างต้องการบั้งไฟสู้ล็อต 400 นะครับผม 400 หรือ 400 กว่านี่นะครับผม <laughs> ลองติดต่อลองเบิ่งครับ บ่เชื่อก็ลองเบิ่งครับ บุญผลา3เฒ่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ